รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดนครนายกโจรใจบาปเข้ามาลักตู้เซฟรับบริจาคตัดกุญแจห้องลักถังแก๊สไป2ถังแต่เอาหม้อแปลงไฟฟ้าไปไม่ได้เมื่อเวลา 4:30 น.ของวันที่ 8 มกราคม 2569 พระครูสันติคีรีลักษณ์ฐานุตโลเจ้าคณะตำบลพรหมณีเจ้าอาวาสวัดเขาชะโงกได้โพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัยให้วัดในจังหวัดนครนายกระวังภัยว่าขณะนี้มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนได้เข้ามาลักทรัพย์ที่วัดเขาชะโงกตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกว่าพระอุดมยินดียมพระลูกวัดเขาชะโงกได้ลุกขึ้นมาทำวัด ในช่วงเวลา 4:30 น.มาพบว่าตู้บริจาคที่อยู่ในศาลาการประเรียนหายไป1ตู้มีเงินอยู่ในตู้เซฟประมาณ 3,000 บาทโดยช่วงเทศกาลปีใหม่ทางวัดได้มาไขกุญแจนำเงินออกมาจากตู้ไปแล้วประมาณ 10,000 บาทจึงออกตามหามาพบที่ห้องเก็บเครื่องครัวถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนตัดลูกกุญแจแล้วเข้าไปลักถังแก๊สใบใหญ่ไป2ถังปรากฏว่าในห้องครัวมีถังแก๊สจำนวน4ถังและเมื่อออกสำรวจบริเวณรอบวัดเขาชะโงกก็พบว่าหม้อแปลงไฟฟ้าที่ญาติโยมนำมาถวายวัดถูกลากออกมาวางไว้ข้างนอกศาลาการประเรียนแต่คนร้ายเอาไปไม่ได้เนื่องจากหม้อแปลงมีน้ำหนักมากและเมื่อเข้าไปสำรวจในวิหารพระพุทธฉายก็พบว่า คนร้ายได้ล้มตู้เซฟที่มีขนาดใหญ่เพื่อจะลักเงินในตู้แต่โชคดีที่ทางวัดได้ไขตู้เซฟนำเงินออกไปก่อนหน้านี้คนร้ายจะเข้ามาลักทรัพย์แล้วประมาณ 5,000 บาทคนร้ายก็เห็นไม่มีเงินในตู้จึงไม่ได้ยกตู้ ไปด้วยเนื่องจากตู้เซฟมีน้ำหนักมาก